บั่น <coughs> นี่เลย พูดเรื่องนี้ก็คือพูดเรื่องถึงความเพียรพยายามความมานะบากบั่น ถ้าพวกเรามีความเพียรแล้วก็สามารถที่จะถึงเป้าหมายได้อย่างสบายนะลูกนะ ถ้าไม่มีความเพียรพยายามไม่ความไม่มีความกระตือรือร้นไม่ว่าทางโลกและทางธรรมไม่สามารถถึงจุดมุ่งหมายได้เลย นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะ แต่ที่มีความเพียรพยายามแล้วก็เหมือนพระมหาชนก ที่สมัยที่เรือแตกที่ที่พระเจ้าที่พระพุทธเจ้านี่เสวยพระชาติเป็นพระมหาชนก เรือแตกลอยคออยู่ในท้องมหาสมุทรเจ็ดวันเจ็ดคืน ลองคิดดูนะ วันสุดท้ายใกล้ เออวันสุดท้ายเป็นวันอุโบสถ พระองค์แหงนดูท้องฟ้าเห็นพระจันทร์เต็มดวงที่ลอยอยู่กลางทะเลนะ ลอยคออยู่กลางทะเล เอานี่เอาอะไรล่ะเอามีพันน้ำมัน เอาผ้าพันไอ้ซุปน้ำมันแล้วก็พันพันพันกาย ร่างน้ำมันกับน้ำไงน้ำมันกับน้ำ พอน้ำมันน้ำมันนี้มันจะอยู่เหนือน้ำใช่ไหมลูกเนี่ยความฉลาดของพระองค์ไง เวลาที่ลอยคออยู่กลางทะเลนี่โอ้ที่จะบอกว่า ไม่อันนี้นะไม่ได้ใช้แรงอะไรมากมายนะเพราะว่า ตัวที่พันนี่เนี่ยตัวที่เอาเอาซุปน้ำมันนี่พันรอบกายนี่มันจะเบาไงลูกทำให้ร่างกายนี่ลอยอยู่เหนือน้ำได้อย่างสบาย ที่วันแค่คืนไม่ได้กินอะไรน้ำก็ไม่ไม่ได้เสวย ลองคิดดูนะ ขนาดไหนเอ้าอยู่ได้ยังไงอยู่ได้เพราะกรรม เพียรพยายามเพื่อต้องการที่จะว่ายว่ายน้ำขึ้นฝั่งให้ได้แต่ก็ไม่ทราบว่าฝั่งอยู่ทางด้านไหนนะเออ นี่คือความเพียรพยายามนี่เราก็เหมือนกันนี่เราก็เพียรพยายามอยู่เนี่ย ทางโลกก็เพียรพยายามอยู่ ผู้ที่เพียรพยายามทางโลก ฝึกฝนอบรมนิสัยให้เป็นคนดี อยู่ในคุณศีลคุณธรรมเพราะเราถือพุทธศาสนาใช่ไหมล่ะเราก็เพียรพยายามอยู่ เราก็จะทราบได้ยังไงว่ามันไม่ถึง และจะทราบได้ยังไงว่าถึงแต่ก็เพียรพยายามอยู่ นั่นก็เหมือนผู้ที่ เข้าสู่พุทธศาสนาหวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นนี่แหละ ความเพียรพยายามอยู่ และใครจะทราบหรือว่าบุญเก่ามีหรือไม่ อดีตชาติได้ทำอะไรมาบ้างไหม ใครจะทราบได้ยังไง ต้องเอาปัจจุบันนี้เป็นเครื่องวัด ผู้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นผู้หวัง ที่จะโค่นอวิชชาก็ต้องมีความเพียรพยายามตามมรรคแปดศีลสมาธิปัญญา ต้องมีความเคารพในพระพุทธเจ้า ไม่มีความไม่มีความว่าด่างพร้อย ด้วยการทำสังคายนา คือร้อยกองหลักธรรมหลักวินัยอยู่ในใจอยู่ตลอดอยู่ตลอด ด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าไม่มีความว่าที่จะหลีกลี่หนีจาก หลักคำสอนของพระองค์แม้แต่เล็กๆน้อยๆก็ไม่คิดที่จะละเมิด คือความพยายามที่จะเดินทางเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลหรือความพยายามที่จะเดินเข้าสู่สุคติภูมิ เมื่อยังไม่ถึงมรรคถึงผลเข้าสู่สุคติภูมิอ้าวมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัตินิพพานสมบัติเป็นที่หมาย ก็ยังดีกว่าที่เลอะเลอะเทอะเทอะไม่มีความเพียรพยายาม อยู่ที่ไหนก็ตามถ้าไม่มีความเพียรพยายามมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้นะลูกนะ แต่การเพียรพยายามนี้ขอให้เพียรพยายามในทางด้านที่ดี คนชั่วเขาก็เพียรพยายามในทางด้านชั่วนะ จองล้างจองผลาญจองกรรมจองเวร เทพไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะความโกรธความเกลียดเพื่อจองล้างจองผลาญจองกรรมจองเวรฆ่าล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์นะ ก็พวกโจร พวกผู้ร้าย พวกโจรพวกปล้นพวกขโมยพวกอะไรนี่เหมือนกัน นั่นน่ะผู้ที่มีราตรีที่น้อยนิด คือการนอนท่านยังไม่มี การทำชั่วก็จะเช่นเดียวกันการทำดีก็จะเช่นเดียวกัน อย่างนั้นเราจึงเอาความเพียรเพียรพยายาม การอดหลับอดนอน ผ่อนอาหาร ประพฤติปฏิบัติคุณงามความดี ผู้ที่เขาทำความชั่วเขาก็ยังสำเร็จได้ถ้าเราทำคุณงามความดี สำเร็จไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปนะมันก็ต้อง ยกระดับนี้เข้ามาสู่ใจของพวกเรานะ แต่ถ้าบอกว่าอ้าว กลัวว่าจะไม่ถึงอ้าวกลัวว่าจะไม่ใช่อ้าวกลัวว่าจะไม่ถูกถ้ากลัวอย่างนี้ก็ไม่ใช่อีก ต้องรวมลงที่ความศรัทธาเมื่อความศรัทธากล้าความศรัทธาเกิด เออเมื่อความศรัทธาเกิดและก็เกิดความศรัทธากล้า จากนั้น ก็เดินทางทันทีเหมือนพระมหาชนก เห็นไหมล่ะ ฟังอยู่ที่ไหนไม่ทราบอะ แต่ก็ต้องทำ ถ้าไม่คิดที่จะ ว่ายน้ำเข้าสู่ฝั่ง คอยความตายอยู่แบบนี้ก็แสดงว่าเป็นคนขี้เกียจขี้คร้าน เห็นไหมล่ะ ดูที่สติกำลังปัญญาของผู้ที่มีความเพียรพยายามสติกำลังปัญญาของผู้ดีคนดี ใครจะทราบได้ใช่ไหมล่ะเอาเขาจะทราบได้ว่าตรงนั้นมันไม่ถูกเอ้าเขาจะทราบได้ว่าตรงนี้มันไม่ดี นั่น เราก็ต้องเข้าไปถึงจุดนั้นเสียก่อน ก็เหมือนที่พวกเรานี่ ประพฤติปฏิบัติ รู้ได้ยังไงว่าถูกรู้ได้ยังไงว่าไม่ถูก นี่ ข้าพเจ้าทำมานี่ข้าพเจ้าก็ว่าถูกเพราะเป็นการปล่อยวางของข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่ถือศีล ข้าพเจ้าไม่ลงอุโบสถ ข้าพเจ้าไม่ทำสังฆกรรมต่างๆเพราะข้าพเจ้าคิดว่ามันเป็นการยึดมั่นถือมั่นนะ ก็ข้าพเจ้าคิด นั่นแหละก็เรียกว่า เป็นบุคคลที่ไม่มีความเคารพสร้างความศรัทธาไม่ได้เมื่อความศรัทธาไม่เกิดและความเพียรมันจะเกิดได้ยังไง นี่เมื่อความเพียรมันไม่เกิดมรรคผลปฏิพานจะเกิดได้ยังไง นั้นพุทธศาสนาจึงค่อยเสื่อมไปเสื่อมไปเพราะพวกเราเป็นคนทำ นานาจิตตังแห่งความคิดไม่ได้รวมกันที่หลักธรรมหลักวินัย นี้เพราะพุทธศาสนาจึงเสื่อมไปเสื่อมไปดังที่พวกเราเห็น ครูบาอาจารย์ที่บรรพชาอุปสมบทส่วนมากจะไม่มีความเชื่อความเลื่อมใส ไม่ได้หวัง ความเจริญก้าวหน้า ในบั้นปลายสุดท้ายในทางมรรคทางผลหรือหากจะเป็นเพียงคำพูดก็เหมือนกับนกแก้วนกขุนทอง จึงทำให้พุทธศาสนาเสื่อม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 ดังที่เห็น ไม่เหมือนพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ ดูที่พระพุทธเจ้านี้ต้องการเป็นตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณ ดูที่ความเพียรพยายามของพระองค์ในการต่อภพต่อชาติยิ่งสมัยที่อุบัติขึ้นเป็นสิทธัตถกุมาร หานหายไหมล่ะ ทิ้ง พระราชสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งพระมเหสีทิ้งราชบุตร ทิ้งความ สง่างาม ที่อยู่ในปราสาทราชมณเฑียร ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเข้าสู่ป่า นอนบนพื้น ไม่มี ผ้า เอ้ยไม่มีมุ้งไม่มีกฎสมัยก่อน พระองค์อยู่ได้ยังไง อยู่ตามป่า อยู่ตามถ้ำอยู่ตามเงื่อมผา เพื่อหลบฝนหลบลมแค่นั้นเองนะ ไม่มีคำว่ามีมุ้ง มีอะไรที่บอกว่า กันพวกเหลือบพวกยุงนะ หรือว่าสมัยนั้นยุงยังไม่เกิดเฮ้ยยุงมันต้องเกิดแล้วแล้ว แต่ว่าดูความเพียรพยายามของพระองค์ไง ป่า ต้องมีพวกสัตว์พวกนี้อยู่ ไม่ว่ายุคใดสมัยไหนแต่พระองค์อยู่ได้ยังไง ดูสิพระองค์อยู่ได้ยังไง พวกมุ้งพวกกฎพวกอะไรนี่บันมาบัญญัติขึ้นใหม่นะลูกนะ แม้แต่พระสังฆานี่ก็บัญญัติขึ้นใหม่เพราะความหนาว ความหนาวไม่ไม่มีเนี่ยพระองค์นี่อยู่อย่างสบายดี ผู้ที่มีฌานมีญาณจะอยู่ได้อย่างสบาย นั่นแหละ เวลาที่ เข้าฌานเข้าญาณก็ระลึกถึงจุดนั้นจุดนั้น ร่างกายก็อบอุ่น เมื่อมืด ก็เข้าฌานสมาบัติเข้าสมาธิ เพ่ง เสียงสว่างเดินไปก็เหมือน สว่างสวยเหมือนกับไฟฉาย นั่นแหละ สมัยก่อนนี่มีแต่การภาวนาล้วนๆนี่ นั่นครูบาอาจารย์นี่สมัยก่อนในสมัย ที่ ตั้งพระพุทธศาสนาใหม่ๆมีแต่อย่างนั้น ไม่ได้มีที่จะที่จะบอกว่าอะไรนอกลู่นอกทางเหมือนพวกเรานะนี่ยกพุทธเจ้านะ เห็นไหมล่ะ อยู่ดีสบายในการที่จะออกทรงผนวดแล้วอยู่อย่างทุกข์ทรมาน พระองค์ทนได้ยังไง ก็นี่นี่พูดถึงความเพียรพยายามไง เพียรพยายามที่จะต้องการตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณ พระองค์ยอมทุกข์ยากลำบากยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเชื้อแห่งใจ ที่เหมือนกับโซ่ตรวนยึดในจิตในใจรัดตึงจิตใจของพระองค์ นี่พวกเราทำได้ไหมล่ะ สิ่งไหนที่รักที่สุดสิ่งไหนที่ชอบที่สุด พึงทิ้งสิ่งนั้น ถ้าสิ่งไหน ทิ้งยังไม่ได้ ก็แสดงว่า อุปทานตัวยึดมั่นถือมั่นตัวนี้จะแน่นหนักสาหัสสากัน ไม่สามารถ ที่จะเดินทางเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลในบรรพสุดท้ายได้ ยกพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ผู้ที่หนีจากตระกูล ที่อยู่อย่างสบายเห็นไหมล่ะ เขาพวกเรานี่มาปฏิบัติธรรมนี่ วัดมีไฟฟ้าหรือไม่ จะร้อนไหม จะอยู่ยังไง ความสะดวกสบายมีไหม มีห้องกรรมฐานไหม มีมีพัดลมมีห้องอมห้องแอร์มีอาหารมีอะไรที่สมบูรณ์บริบูรณ์ไหม นี่คือความสะดวกสบาย ตั้งกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนรวมกันทำสมาธิ ต้องเป็นห้องแอร์มั่งหรือมีห้องพัดลมเย็นสบาย ห้องน้ำห้องส้วมก็อยู่ใกล้อาหารก็ สัปปายะก็คือทุกสิ่งอย่างสัปปายะหมด อันนี้พวกเราคิดผิด ความสะดวกสบายนี่แหละก็คือกิเลส เห็นไหมล่ะนางก็ต่อไปถึงกุฏินางต่อไปถึงที่พัก เห็นไหมล่ะมันก็ต่างกันละฟ้ากับดินในสมัยพุทธกาลหรือต่างกันละฟ้ากับดินในสมัยที่พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่มั่นพุทธิสโต ที่ได้พึ่งปฏิบัติตนตามหลักคำสอนที่เทต้องละความ การอยู่ดีละ ทุกสิ่งทุกอย่างความยึดมั่นถือมั่นการยึดมั่นถือมั่น นี่เนี่ยพอหลวงปู่ได้อุบายนี้ตั้งแต่เป็นฆราวาส เริ่มที่จะหาทางออก ติดจิตมันยึดอะไรดูพระพุทธเจ้าที่ ถ้าเป็นพวกเรานี่ออกไปได้นะทำไมจะออกไม่ได้ก็ก็เพราะว่ามันมีความสุขนี่ใช่ไหมล่ะไปไหนก็มีคนแห่แหนดูแลปกป้องอย่างดี ข้าวก็ไม่ทราบว่ามาจากไหนรู้แต่รู้อย่างเดียวว่าต้องอ้าปากรับ ไม่ได้จับช้อนไม่ได้จับถ้วยชามไม่ได้ทำอะไรน้ำก็ตามรู้อย่างเดียวว่าอ้าปากรับ ความสะดวกสบายตัวนี้ถ้าเป็นพวกเราก็คงติดอยู่อย่างนั้นต่อภพต่อชาติไม่มีวันที่จะจบสิ้น แต่พระองค์ออกได้ยังไงเพราะความเพียร เนี่ยเราจะมีความเพียรพยายามหรือไม่ ถ้าเรามีความเพียรพยายามก็สามารถที่จะออกจาก ทุกขติเข้าสู่สุคติได้ เราคิดว่านี่เป็นสุคติแล้วเรามีความสุขแล้ว เกิดในตระกูลที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้มีความสุขอย่างนั้นเงินทองก็ไม่อดก็ไม่อยากไปไหนมาไหนก็ไปอย่างสะดวกสบายมีคนดูแลปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างคิดว่านี่คือความสุขสบายในสุคติภูมิแล้วแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่สุคติภูมิที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ผลสุดท้าย ถ้าเกิดวิบากกรรมเก่ามาถึงเราเราก็ต้องเสื่อมพวกลาภ เสื่อมพวกยศ เสื่อมในการสรรเสริญเดินยอ ทุกข์เข้ามาแทนเอาแล้ว ยุ่งเหยิงวุ่นวายกายกองทนไม่ได้ผลสุดท้ายก็ต้องทำกรรมหนักในการ พรากชีวิตตัวเองฆ่าตัวเอง ตัวนี้จึงเป็นอันตรายแห่ง ชาวพุทธและ มนุษย์ในโลกมนุษย์นี้ หาทางออกไม่ได้ บุคคลคนหนึ่ง เวลาพูดธรรมะ พูดได้ดีมาก ออกเฟซออก อะไรที่บอกว่านำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าออกไปเผยแผ่ มีคนเข้าไป ดูเข้าไปชมเข้าไปฟังมากที่สุด แกพูดได้ดี แกเป็นฆราวาสญาติโยมแต่แกพูดได้ดี พูดเรื่องธรรมะพูดอะไรนี่โอ้ย แม้แต่หลวงปู่ก็ต้องยอมรับ ฟัง อุบาสกเจ้านี้แหละ เอาธรรมะของพระพุทธเจ้าบางจุดที่ฟังแล้วมันซึ้ง ในใจนี้ออกมาเผยแผ่ หลวงปู่ฟังเรื่อยๆฟังเรื่อยๆแต่ผลสุดท้าย บุคคลคนนี้ ทำกรรมหนัก ต้องฆ่าตัวตาย ใช้ปืนยิงตัวเองตาย นั่นก็แสดงว่าธรรมะไม่ได้อยู่ที่ตัวหนังสือ ธรรมะไม่ได้อยู่ข้างนอก ธรรมะไม่ได้อยู่ข้างใน ธรรมะอยู่ที่ไหนนั่นแหละ ธรรมะไม่ได้อยู่ข้างในธรรมะไม่ได้อยู่ข้างนอกธรรมะอยู่ที่ไหนล่ะ หลวงปู่เริ่มด้วยความศรัทธาตัวนั้นนะ ถ้าไม่มีความศรัทธาแล้วธรรมะก็ไม่เกิดนะลูกนะที่พ่อพูดให้ฟังตรงๆนะ ความไอ้การอยู่ดีสบายความทุกข์ไม่มีการปฏิบัติธรรม มัน ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ จิตใจ ตัวนี้ไม่มีความมุมานะบักบั่น ไม่มีความศรัทธากล้าถึงระดับนั้น เมื่ออยู่กับครูบาอาจารย์ เหมือนกับที่จะเหาะเหินเดินฟ้าลอยได้ แต่เมื่อถูกครูบาอาจารย์ตำหนิเกิดโกรธเกิดเกลียด ก็แสดงว่า ธรรมะที่แท้ไม่ได้อยู่ภายนอกในการที่จะทำโน่นทำนี่สร้างโน่นสร้างนี่ ธรรมะอยู่ที่ไหนคำว่าภายในก็ไม่ใช่เพราะเดี๋ยวนี้มันโกรธมันเกลียด ธรรมะอยู่ที่ไหน แสวงหาให้มันถูกลูกนะ ถ้าแสวงหาไม่ให้ไม่ไม่ไม่ถูกเราก็จะไม่ทราบ เลยว่าสิ่งที่เราได้กระทำในพระพุทธศาสนาเป็นบุญหรือเป็นบาป ก็ทำมามากแล้ว ช่วยครูบาอาจารย์สร้างโน่นสร้างนี่ ทำโน่นทำนี่ก็คิดว่าเป็นบุญกุศล แต่ถูกตำหนิตีเตียนสักนิดหนึ่งทำไมเราจึงโกรธ เมื่อเรามีความโกรธขึ้นเราเป็นบุญถือว่าเป็นบาปมันก็เป็นบาปความเร่าร้อนเกิดตัวนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร นั่นน่ะแสวงหาไอ้ตามหาให้มันเจอลูกมันอยู่ที่ไหนอยู่ภายในหรืออยู่ภายนอก ถ้าว่าภายในตัวนั้นมันอยู่ที่ไหนตามหาภายในให้มันเจอว่ามันอยู่ที่ไหน ภายนอกเราก็ทำแล้วมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา ภายในตัวนี้ เราต้องแสวงหา ให้เจอต้องเพียรพยายาม จึงจะหาฝั่ง เจอได้ที่อยู่ภายใน แต่ถ้าภายในเราแสวงหาไม่เจอเราทำเราตามหาไม่เจอเราก็ยังไม่เห็นภายใน ความทุกข์นั้นไม่ได้อยู่ภายในความทุกข์นั้นไม่ได้อยู่ภายนอก นั่นแหละความทุกข์นั้นเกิดขึ้นที่ไหนแสวงหาให้ได้ แสวงหาให้เจอ ถ้าเจอลูกจะทราบเองรู้เองเห็นเองเพียรพยายามให้ได้ ถ้าไม่มีความเพียรเพียรพยายามก็ไม่สามารถเห็นสิ่งนี้ได้ที่เกิดขึ้นในใจ ใจตัวนี้อยู่ที่ไหน ก็จะบอกว่าใจตัวนี้อยู่ภายในไม่ใช่ ใจตัวนี้ก็คือใจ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  ไม่ได้อยู่ภายในและไม่ได้อยู่ภายนอกอยู่ที่ไหนนั่นเพียรพยายามหาเอา ถ้าเห็นใจแล้วก็เห็นภายในถ้าเห็นใจแล้วก็เห็นภายนอก ก็แสดงว่าใจนั้นไม่ได้อยู่ในภายในและไม่ได้อยู่ในภายนอกแต่พูดเป็นสมมุติว่าใจอยู่ภายในคืออยู่ภายในใจ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ ถ้าอยากจะทราบสอดแสวงหาใจ เพ่งดูว่าใจอยู่ที่ไหน อยู่ในหัวใจอยู่ในสมองหรืออยู่ในแขนในขาอยู่ในร่างกายหรือในจุดไหน ลองแสวงหาดูเพ่งดูพิจารณาไตร่ตรองดู มันไม่ได้มี เพราะใจก็สักแต่ว่าใจ เพ่งไปดูแลไปพิจารณาไป จึงทราบทันทีว่าใจไม่ได้อยู่กับร่างกาย เมื่อเห็นใจมันสว่างไสวก็ไม่มีร่างกายนี่ก็แสดงว่าใจไม่ใช่ภายนอกและใจก็ไม่ได้ใช่ภายในก็ไม่ใช่ภายใน นี่ภาคปฏิบัติถ้าถึงระดับนั้นก็จะสามารถที่จะเป็นปึกแผ่นแน่นหนาของใจตัวนั้นได้ ลูกจะเห็นบุญกุศลเกิดขึ้น เมื่อมีความรู้สึกนึกคิด เออเมื่อมีเออเกิดความ ไอ้เมื่อ ภายนอกเข้าไปปะทะหมายถึงโลกธรรมแปด ลูกจะทราบทันทีว่าต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ โกรธก็ทราบไม่โกรธก็ทราบดีใจก็ทราบเสียใจก็ทราบ ไม่เสียใจก็ทราบเป็นเฉยๆอยู่ก็ทราบ ตัวที่เหนือใจตัวนั้นมันอยู่ที่ไหน นั่นแหละคือความเพียรพยายามหาให้เจอใจ แล้วจะได้เห็นใจที่เหนือใจ ดังนั้นแหละที่จะทำให้ลูกมี ที่จะทำให้ลูกฉลาดหลักแหลม เห็นใจแล้วก็จะเห็นใจที่เหนือใจ เห็นใจที่เป็นสมมุติและเห็นใจที่เหนือสมมุติ อะไรเป็นตัวอยู่ อะไรเป็นตัวติดสมมุติอะไรเป็นตัวที่อยู่ในสมมุติอะไรเป็นตัวที่เหนือสมมุติลูกจะทราบเองเรียนใจให้มันจบ เรียนภายนอกให้มันจบเรียนภายในให้มันจบ เป็นการทำสังคายนาในตัวเองเสร็จสรรพเรียบร้อย ถ้าปัญญาไม่เกิดการทำสังคายนาก็ไม่เกิด หลวงปู่หมายถึงการทำสังคายนาให้กับตัวเอง อย่าไปพูดถึงเรื่องการทำสังคายนาภายนอกเลยลูกในตำรามีก็ถือว่าเป็นการทำสังคายนาแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์ ในพระไตรปิฎกมีนะลูกนะ เป็นการทำสังคายนาแล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์พระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎก ถือว่าเป็นทำสังคายนาแล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เราจะทำสังคายนาตัวเองหรือไม่ นี่ตัวนี้บกมาตัวนั้น ดู